มีโอกาสให้เราได้ฉีดเมื่อไหร่
ครับ
นะครับและจำนวนที่เราจะได้เนี่ยสักกี่โดส
อืม
นะครับในวงการมวยมันเพียงพอกับที่เราจะได้รับไหม
ครับ
นะครับ ถ้ามันกำหนดการฉีดวัคซีนได้ เราก็จะมีการขยับต่อไปเรื่องของการจัดมวยได้ว่ากรอบการจัดมวยจากเดือนสิงหาคม
ครับ
ขยับกลับมาสักเดือนกรกฎาคมได้ไหม นะครับเพราะว่าวัคซีนมีแล้วนะครับแล้วก็กลับมาจัดเนี่ยก็คงจะจัดแบบปิด
อืม
นะครับก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็วางมาตรการในการจัดการแข่งขันกันว่า แต่ละเวทีก็คงจะต้องมีการดูแลป้องกันกันนะครับเรื่องของการตรวจก่อนชกอะไรเงี้ยครับมีการตรวจ rapid test นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่านักมวยที่ชกทุกคนปลอดภัยคนที่เข้าสนามทุกคนปลอดภัย
อืม
นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะคุยกับท่านรัฐมนตรีวันนี้แล้วก็ต้องขอบคุณที่ท่านให้โอกาสเรามา
อืม
ได้พูดคุยกับท่านนะครับก็นี่คือวาระสำคัญที่จะได้กลับจากวันนี้ไปและจะได้ไปพูดกับ พี่ๆน้องๆวงการมวยได้ว่าเราจะเดินต่อกันไปยังไงต่อไปดีครับ
ครับผม
ครับ
ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นี่รัฐบาล ในส่วนของทางภาครัฐนี่มันมีอะไรที่ล่าช้าตรงไหนอะไรยังไงบ้างฮะ
คือที่ผ่านมาก็อย่างที่เราเห็นนะครับเรื่องของกกท.ที่เขาส่งแบบสำรวจมาให้นักมวยในการกรอกเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับพอส่งมาแล้ว
ครับ
ก็ได้กรอกกันแต่ว่ากรอกเสร็จแล้วก็ไม่รู้กำหนดวันแน่นอนว่าจะได้ฉีดกันเมื่อไหร่
อืม
นะครับมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำให้พวกเราก็น่าจะกดดันพอสมควรว่าอย่างกีฬาประเภทอื่นเนี่ยเขาได้ฉีดกันไปหมดแล้วนะครับวอลเลย์บอลนักฟุตบอลทุกทีมในสโมสรทีมของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ฉีดไปหมดแล้ว
อืม
อันนี้ก็อยากจะขอส่วนแบ่งตรงนั้นมาเพื่อที่ให้นักมวย เทรนเนอร์ผู้เกี่ยวข้องกรรมการ นะครับคนที่จะเข้าสนามมวยได้มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนกันครับ
เสี่ยโบ๊ทก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะฮะถือว่าเป็นหัวหมูทะลวงฟันคนหนึ่งเลยเสี่ยโบ๊ทอยากจะ ฝากอะไรถึงน้องๆนักมวยที่กำลังตั้งหน้าตาคอยวันมวยกลับมา
ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะได้ข่าวดีนะครับคิดว่านะครับในอีกไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีข่าวดีก็หวังว่าจะได้ฟังข่าวดีพร้อมๆกัน นะครับแล้วก็หลังจากที่ได้แล้วก็หวังให้ทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันนะครับถ้าเกิดได้วัคซีนแล้วก็รวมตัวกันไปฉีดนะครับถ้าเกิดได้วันแน่นอนแล้วก็เตรียมตัวกันไปซ้อมนะครับกลับมาเข้าค่ายกันนั่นแหละ
ตาม
นะครับ
ในใจมันอยากจะให้กลับมาประมาณเดือนไหนหรืออะไรยังไง
ถ้าใจผมอยากให้กลับมาสัปดาห์แรกของกรกฎาคม
อ๋อสัปดาห์แรกของกรกฎาคม
เพราะว่าก็ต้องใช้เวลามิถุนาในการเตรียมตัวเพราะมวยมันอยู่ไป2
อืม
เดือนแล้วนะครับมันก็ต้องการฟิตซ้อมเนี่ยก็คงจะไม่มีก็คงจะใช้มิถุนาในการฟิตซ้อม
ครับ
แล้วกลับมาสักสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด
ครับผมอ๋อขอบคุณมากครับผมขอบคุณเสี่ยโบ๊ทนะฮะนี่ก็คือ
ครับ ครับครับ
โปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงนะครับผมก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่วันนี้ก็ เป็น
ฮะก็เป็นบทสัมภาษณ์ครับจากเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะก็ได้
มีบทบาทสำคัญ
เปิดเผยถึงความรู้สึกไปแล้วนะฮะก็ จริงๆแล้วก็ทุกคนนะอยากจะให้มวยกลับมาชกเร็วๆนะฮะจะได้มีทิศทาง